สวัสดีครับผมสวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับผม มื้อนี้ก็จะมาเปิดราคาควายครับผม สถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับบ้านสว่างห้วยลึกคือเก่านะครับผม อยู่คอกของแม่นี่ครับผมแม่นี่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม มีจักโตจักโคมครับมื้อนี้
เมื่อนี้มีโคมหนึ่งกับแม่นางกับเถิกน้อย
โคมหนึ่งแม่น้ำกับทึกหน่อยนะครับเอาโคมแรกกันเนาะครับแม่เนาะ
จ้า จ้าโคมแรกก่อน
โคมแรก
นะ
ซื้อบ้างไหนนี่ครับควายนะครับ
ว่าอย่าง บ่ท่านได้ตั้งชื่อไหมจ้า
ไม่ได้สั่งซื้อ
จ้า
ครับผม
บ่ท่านได้ตั้งชื่อตั้งชื่อเอาเองผู้เพิ่นสิเอาไปเลี้ยง
ครับ ผู้จะเอาไปเลี้ยงไปตั้งซื้อเอาเองนะครับผม
จ้า
เป็นโคมแม่ลูก
จ้าลูกแม่
ลูกแม่บ่ครับ
จ้าลูกแม่
ลูกแม่เสื้อสายมาอย่างไรนะครับแม่นะครับ
สาวน้อย สายได้เถอะ
พ่อมากระซิบก็ได้ว่า
สายหยัง
แม่พ่ออยากอายนะครับผมบ่กล้าเขากล้องให้เลยให้แม่ตอบ
แม่มันทายาทเพชรอุดร
ถ้าญาติซื่อ
เพชรสายเพชรอุดรนะครับผมสายเพชรอุดร
สายมันซื่อ สายมาห่างๆ
ความสูง ครับผมความสูงอยู่หลายบันไดนี่ครับว่า
38
138
138นะครับผม
ยางลูกยางเด้อลงดู
138 ครับ
เลี้ยงง่ายด้วยจ้ะ
ลูกเที่ยวใดแล้วครับ ตัวนี้ครับตัวลูกน้อง ลูกสามอยู่ในท้องนะครับผม
ลูกสามในท้องกำลังท้องได้เดือนกว่าๆนี่ล่ะ
เดือนกว่าๆทับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
ก็ บักเจ้าพายุ
เจ้าพายุอยู่ทางไหนนะครับนี่
มีใบพร้อมจ้ะ
เจ้าพายุนี่ควายทางไหนครับ
กล้วยบ้านได้ล่ะกะบ่ฮู้กันว่าเจ้าพายุนี่ล่ะ
ครับเป็นทับจริง
ทับหลอดจ้ะ
ทับหลอดผสมหลอดอ๋อครับผมมีใบรับประกันนะครับมีใบมีหลอด
อันทับหลอด มีใบจ้ะ ประมาณ2 เดือนกว่าๆนี่ล่ะว่าใบเพิ่น
ครับผมเดี๋ยวผมถ่ายรอบๆตัวนะครับผม
จ้ะน้องชายรอบๆตัว
มีอ่องข้อนะครับเห็นตาแต้มนะครับมีนะครับ
งาม เลี้ยงง่ายหู้
เลี้ยงง่ายนะแม่เนาะ
จ้ากินเก่ง
เวลาตอนนี้ก็แสงกำลังสิเบิดแล้วนะครับผม ลำตัวยาวดีครับผม โอ้ลำตัวใหญ่ยาวครับ138
ลูกคือคุณหญิงงามตา
ตั้งแต่ซื้อลูกไว้คุณหญิงงามตา อ๋อ
งามตางามโต
แม่พันธุ์แม่นแม่ต้นนี่ครับนี่ แม่นว่าอยู่ใบเพิ่นนี่
จ้า อันนี้นะซื้อมาน้ำเพิ่นเพิ่นทับมาแตะพุ่นเลยไหมจ้า
อ๋อครับผมเพิ่นทับมาลูกเพิ่นจักเดือนนี่ครับแม่ ก็
ประมาณจะปี
พอปีไหมครับ หามกราใกล้ใกล้ขวบปีพอดีนะครับโอ้อ้วน อ้วนงามดีครับ เต็มดี ลูกก็อ้วน สูง เฮี้ยงแม่แล้ว นะครับผมนี่ครับใบสอดไว้นะครับ พอพันธุ์ เจ้าพายุนะครับผม
ลูกสามในท้อง
ราคาไว้ว่าไว้หลายเป็นไหนครับ
135,000จ้ะ ต่อรองได้
135,000 ราคานี่ต่อรองได้นะครับผม
จ้ะ
โอ้ควายงามครับ ราคาต่อรองได้อีกนะครับผม ครับผมเดี๋ยวชมตัวต่อไปเลยครับ
ตัวที่สอง
นะครับ ครับ สอนทั้งแม่ทั้งลูก จะตัวอ้วน
อันนี้ก็ม่านเราด้วยจ้ะ
ตัวนี้มั่น ทับมันได้ไหมครับ
อันนี้โค้มโต
โค้มโต ของ
จ้าโตน้ำบานราคา
ตัวบ้าน
3-4 แสนอยู่พอเพิ่น
3-4 แสนตัวใหญ่เติบนะครับ
จ้า ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่เติบ
อันนี้โค้มโตตัวนี้
โค้มโตได้โดนเป็นไดแล้วครับ
จักเดือน
ผ่านรอบนะครับ
ผ่านรอบ
เป็นควายเสื้อสายจังไหนครับผม
อันนี้เสียสายพัฒนาบ้านเฮานี่ล่ะไป
ทายาทของเพชรเงินอุทัย
เงินอุทัยนะครับ โอ้ลำโต
โตยาวโตงามตัวนี้ก็ได้
ครับ เง่าโตหนานะครับหนาลึกนะครับ
ตอนโค้มนั่น
ครับ
มีไรอยู่มีไรอยู่ครับ
อ๋อ
พี่พอเพิ่นอยู่
มีคลิปพร้อมนะครับ
พี่พออยู่
ครับ อ๋อมีคลิปไลฟ์
เพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่
มีคลิปถ่ายไว้นะครับผมตอนโค้ม
จ้าโทรมาติดต่อได้มาเบิ่งด้วยตัวเองก็ได้
ครับ
สนใจมาเบิ่งคักๆยาวใหญ่งาม
เบิ่งหลอกตัวครับ ลำตัวก็ ครับ ความสูงเท่าไหร่นี่ครับ
ร้อย
36
136 136บวก
ตัวนี้แม่สาวจ้าตัวนี้
แม่สาว กกหางเงี้ยลูกแรกนะครับในท้องนี่
จ้าลูกแรกในท้อง
ครับ หางกันยาวนะครับราคาครับผม
ตัวนี้เปิดไว้70,000จ้า
แม่นี่ 70,000
จ้าถือคักถือคัก <laughs>
โอ้ราคาดี ราคาเสื้อไผ่นะครับ ราคาดีนะครับผม70,000นะครับ ท้องแล้วอีกต่างหากครับผม
ขาใหญ่โตใหญ่ งาม เดี๋ยวน้ำร่มหัวกระโปรง
ครับ เลี้ยงครับผม
เอาละยัง
มีซื้อบ่ครับได้ตั้งซื้อไว้บ่นี่แม่
ตัวนี้ก็ว่าให้ได้ตั้งซื้อคือกันจ้า
บ่ได้ตั้งซื้อไว้นะครับ
จ้า
งามงาม สุดท้ายครับ
ยังอีกว่าเถิกน้อย
ยังเถิกหน่อยนะครับ
เถิกน้อยนะจ้า
เถิกน้อยอายุหลายปานใดครับ
น้อยอายุ
ปีเดือนนี้ละ
ปีนี่ล่ะ
ประมาณปีหนึ่งนะครับ12
ได้ปี จ้า
เดือนนะครับ
จ้าอันนี้แยกแม่เพิ่นมา
ประมาณ 12เดือน เป็นลูกของ เสื้อสายมั่งเลยครับ นี่เสื้อสายป่ะพ่อ
หงสยามครับหงสยาม
หงสยามนะครับ
อันนี้พ่อน้อยพ่อพันน้อย
พันน้อย
เจ้าท่องเจ้าท่อง
ซื้อว่าท่องอันนี้
ซื้อท่องนะครับ
จ้าอันนี้ซื้อท่องอันนี้เลี้ยงมาแตะโดนแล้วซื้อว่าท่อง
ซื้อท่อง อ๋อ
ขายแม่เพิ่นไป
<laughs> ขายแม่เอาลูกไว้
จ้า ขันเป็นตัวแม่กับสิไข่อยู่ขันเป็นตัวเถิกเยอะลายเยอะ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 
ครับ ทำตัวอ้วนดีนะครับ
จ้าอ้วนดี
อ้วนทุกตัวครับควายอยู่นี่ อ้วนงามดี
เพิ่นห่วงแม่เพิ่นอยากจับยาก
ครับ
กันจูงก็จูงง่ายอยู่
สูงกะสิประมาณ
130นี่ละป้าค่อยหน่อยอยู่
130 ครับ ครับผมนั่งค่อยหน่อย
เป็นค่อยหน่อยอยู่
130
ท้องท้องจะเดือ
<laughs> มันย่าน บัวคุณกิน
ตัวนี้เปิด
กบหางไงเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่
ตัวนี้เปิดแล้วก็ไป40,000จ้าต่อรองได้
40,000 ต่อรองได้อีกนะครับ
ต่อรองได้เบิดผู้โตอยู่นี่
ต่อรองได้ทุกตัวนะครับผม
จ้า มีรถรับส่งพร้อม
ส่งฟรีป่ะแม่หรือส่งฮอดไส
ถ้าใกล้จ้าคันใกล้คันใกล้ก็ส่งฟรีคันไกลกะคุยกันไหม
คอยคุยกันไหมเนาะครับผมคันใกล้ๆก็ส่งฟรีนะครับ
จ้า คันใกล้ก็ส่งฟรีคันไกลกะคุยกันไหม
ครับผมแข้งขาดีนะครับ
จ้า
แข้งขาดี
จูงง่ายกินง่ายเก่งนี่ก็ได้แต่เพิ่นห่วงแม่เพิ่น
เบอร์โทรศัพท์ครับ
061
061
041
041
2331
2331 นะครับผมแม่นี่บ้านสว่างหวยเลิก
แม่นี่จ้า บ้านสว่างหัวเลย
นะครับผมอำเภอเมือง
อำเภอเมืองหนองบัวลำภูจ้า
จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
สนใจโทรมาติดต่อได้ตลอดเวลา
ครับ เดี๋ยวผมถ่ายรอบๆได้เบอร์โทรรู้ราคาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งอีกนะครับ
ให้เบิ่งบนผู้โตเลยบัดนี้ จ้า ตัวโตงามๆบัดนี้
ถ้าอยากเบิ้ง ความงามอีกพิจารณาเบิ้งนะครับผม40,000เท่าไหร่ก็แม่
แปดโอ้เจ็ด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 หมื่น
80,000 70,000นะครับ
130,000
แล้วก็130,000นะครับ
5,000ต่อรองได้
135,000ครับผมสุดท้ายท้ายคลิปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ช่องอึดเวียก Channel นะครับผมที่ติดตามรับชมคลิปของผมอยู่นะครับผม บ่ว่าสิเป็น FC อยู่ต่างประเทศนะครับ FC ในประเทศไทยนะครับผม เกาหลีใต้อิสราเอลนะครับผม สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศที่ผมบ่ได้เอ่ยมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ